สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้กับไพ่ยิปซีอีสานทาง เอส บี แปดแปดแปด Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้กลับมาพ้อกันกับดวงความรักรายสัปดาห์เด้อพี่น้องของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนเด้อจ้ะ กรอบการทำนายสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาเด้อจ้ะ ถือว่าเป็นการเช็คดวงล่วงหน้าเนาะ เช็คล่วงหน้าจะได้ หาทางรับมือได้ดียิ่งขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้อง จะเริ่มที่การงานก่อนเนาะ การงานการเงิน หลังจากนั้นค่อยเป็นความรักคนโสด แล้วก็คนมีแฟน มีคนคบคนคุยเนาะพี่น้อง ก็ต้องบอกกันคือเก่าว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวม แล้วก็อ่าน อ่านคำทำนายไพ่ก็เป็นการอ่านโดยรวมคือกัน เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกคนเนาะ อาจจะบ่ตรงกับราศีตุลทุกคน เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี ปีเกิดต่างกัน วันเกิดต่างกัน เวลาเกิดต่างกัน พื้นดวงจะแตกต่างกันเนาะ อันนี้เราถือว่าเราเป็นการดูโดยรวมๆ เพื่อจะได้พิจารณาไปปรับใส่กับเจ้าของเท่านั้นเนาะ เป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้องอะ การงานการเงิน ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนา สำหรับชาวราศีตุลเนาะ การเงินพี่น้องการเงิน หกเหรียญกับหนึ่งเหรียญ หกเหรียญกับหนึ่งเหรียญ เหรียญมีไพ่เหรียญขึ้นมาสองใบ ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายแน่อยู่ หกเหรียญ เป็นค่าใช้จ่าย เพื่อ เพื่อหยังแน่วะติ เพื่อคนอื่น อาจจะมีคนเข้ามาขอความซอยเหลือ เด้อพี่น้องเรื่องนี้ อาจจะมีคนเข้ามาขอความซอยเหลือ หรือ เอ่อ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมานำ The Magician นี่บ่งบอกว่ามันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าหยังเป็นการรักษาหน้าตานะพี่น้อง <laughs> เอ่อ รักษา เอ่อ นี่ละ ค่าใช้จ่ายรักษาหน้านี่ละพี่น้อง บางที่ เอ่อ ก็เฮาก็ได้ต้องจกเพื่อคนอื่นนำแน่ บ่แม่นเพื่อเจ้าของดอก จกเป็นการจกเพื่อคนอื่น แต่บัดนี้พอมีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมานำนี่ถือว่าดีเลยเด้ บางสิ่งบางอย่างสำหรับบางคนนะ บางคนอาจจะ เอ่อ ได้ ได้ ได้ลาภลอย ได้ของมีค่า ได้ทรัพย์สินใหม่ๆ ประมาณนี้ก็เป็นไปได้คือกัน ได้เงินก้อน อาจจะเป็นจาก เอ่อ มรดกจากครอบครัวหรือหยังก็ตามแต่ พี่น้องมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมานำ ถือว่า ค่อนข้างโอเคอยู่ ถึงจะมีรายจ่ายออกไป แต่ว่ามันก็มีเข้ามา มีให้จ่ายว่าเถาะไป เอ่อ เว้า เว้าว่าจั่งซั้นดีกว่า แต่ว่าก็ เอ่อ ก็ต้องระมัดระวังแหน่จักหน่อยคือว่าล่ะ แต่ละคนก็ได้ อ่ะ เรื่องงานบาดนี้ สี่ดาบขึ้นมาเลย สี่ดาบ ราชาดาบ กับ The Hangman ช่วงนี้งานบ่ไปไสมาไสเด้อพี่น้อง งานบ่ไปไสมาไส ราชาดาบนี่ก็ถือว่า เอ่ ปัญหาค่อนข้างเยอะที่จะให้เฮาจัดการณตอนนี้นะ แนวโน้มอนาคตอันใกล้ก็ยังมีราชินีดาบขึ้นมาหกดาบขึ้นมา บ่งบอกว่าไอ้ไอ้ที่มันติดมันขัดอยู่นี่ มันบ่เป็นไปตามที่เฮาหวังเนาะพี่น้องเรื่องการงานมันค่อนข้างนิ่ง งานค่อนข้างนิ่งและมีอุปสรรคเร็วๆนี่ก็ยังอุปสรรคก็ยังบ่ได้ไปไสเด้ ราชินีดาบนี่ก็บ่งบอกว่าก็คือกันแล้วก็ราชาดาบคือมันมีเรื่องจุกจิกมีงานมาให้เฮาสะสางมาให้เฮาจัดการพี่น้อง เอ่อแต่ที่นี่นะ มีหกดาบมานำเอ่อบ่งบอกว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเรื่อยๆเอ่อเวลาผ่านไปเฮาก็จัดการไปตามที่เฮาเฮ็ดได้นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลาย ได้เองเออโดยที่ว่าเอ่อเพียงแต่ว่าเฮาอาจจะต้องได้เมื่อยแน่ไพ่ราชาดาบกับราชินีดาบบ่งบอกว่าจะเมื่อยแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องก็ประคับประคองกันไปนี่ล่ะถึงแม้ว่าความคืบหน้ามันจะบ่หลายหรือมันมีติดขัดเรื่องบางสิ่งบางอย่างอยู่เฮ็ดให้มันยังเอ่อขยับขยายหยังบ่ได้แต่ว่าหนึ่งเหรียญขึ้นมาสุดท้ายนี่บางที่เอ่อความคิดใหม่ๆ The Magician นี่บางที่เราอาจจะมีความคิดใหม่ๆมีไอเดียใหม่แต่ว่าด้วยความมัน The Hangman มันขึ้นมานำเนาะพี่น้องเฮายังเฮ็ดบ่ได้เด้ เฮายังเฮ็ดบ่ได้ เอ่ออัศวินถ้วยขึ้นมานี่ ก็เอ่อความมุ่งมั่นของเฮา The Magician กับเอ่ออัศวินถ้วยแม้กระทั่งกับสิบถ้วยที่ขึ้นมาบ่งบอกถึงความกระตือรือร้นเฮายังบ่บ่ค่อยหลาย คิดนะคิดอยู่คิดว่าเอ๊ะเฮ็ดอันนี้น่าจะดีเฮ็ดอันนี้น่าจะดีมีไอเดียดีๆหลายแต่ว่าหั้งยังลงมือเฮ็ดบ่ได้ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นคน เฮายังสบายๆอยู่นะความรู้สึกยังบ่มุ่งมั่นพอหรืออาจจะคิดว่าเอ่อ งานมันยังวุ่นวายอยู่หั่นนะงานเก่างานประจำที่เฮายังเฮ็ดอยู่นะ มันยังมีปัญหาอยู่ยังบ่ยังบ่ผ่อนคลายปานใดเออแต่ว่าเอ่อในที่สุดแล้วหนึ่งเหรียญขึ้นมานี่ไอเดียเฮานี่น่าจะมีมีโอกาสเป็นจริงได้มีโอกาสเป็นจริงได้แต่ว่าต้องได้ใช้เวลาแน่เอ่อคือหกดาบออกไปเฮาก็สู้กันไปนี่ละเออสู้กันไปในที่สุดแล้วเฮาก็จะได้เริ่มลงมือเริ่มลงมือเริ่มเฮ็ด แล้วก็โอกาสที่จะสำเร็จก็มีนำหนึ่งเหรียญถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่มีโอกาสจะพัฒนาไปได้อีกไกล ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันไปในอนาคตเนาะ เอ่อ แล้วบัดนี้สำหรับคนเฮ็ดงานประจำเนาะอาจจะต้อง <coughs> ขอโทษจ้ะ สำหรับคนเฮ็ดงานประจำเอ่ออาจจะมีปัญหาแหน่จักหน่อยเด้อเอ่อ ไพ่ The Magician สิบถ้วยอัศวินถ้วยขึ้นมาบ่งบอกว่าบางทีเฮาอาจจะเอ่อความตั้งใจในการเฮ็ดงานเฮาบ่หลาย มีไพ่ราชาดาบราชินีดาบขึ้นมานี่เอ่อต้องระมัดระวังแหน่หัวหน้าอาจจะจ้องอยู่เด้อพี่น้องหัวหน้าจ้องอยู่ เพราะฉะนั้นก็กระตือรือร้นขึ้นมาจักหน่อยอืมอย่าสู่ตามใจเจ้าของหลายบางคนคืออยากเฮ็ดก็เฮ็ดเอ่อมื้อนี้โอ้ยเมื่อยเว้ยขี้คร้านนอนบ่ค่อยพอจังซั่นก็บ่อยากเฮ็ด อันนั้นบ่ได้หัวหน้าจ้องอยู่เด้อมีไพ่ราชินีดาบกับราชาดาบ ให้กระตือรือร้นขึ้นจักน้อยแน่เออตั้งใจในเรื่องการงานขึ้นจักน้อยแน่เพราะว่ามันค่อนข้างนิ่งมาดนบางคนกับตำแหน่งงานก็บ่ได้ขยับไปไสดนเติบแล้วเพราะฉะนั้นก็กระตือรือร้นขึ้นจักน้อยเด้อ แล้วก็เอ่อหกดาบนี่ก็เอ่อเรียกได้ว่า บ่ค่อยมีอิหยังหวือหวาเรื่องงานก็ได้ไปได้เรื่อยๆพี่น้องปัญหามีเฮาก็แก้ไปตามตามสถานการณ์ บ่ค่อยมีหยังหลวงหลายดอก ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่เอ่อเรื่องงานเมื่อยแน่อยู่แต่ว่าก็ ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จัดการปัญหาได้นะไพ่ราชาดาบราชินีดาบเพิ่นมาจัดการปัญหาได้แต่ว่าความคืบหน้าอาจจะบ่มีหยังหลายพี่น้องอาจจะต้องรอ ต้องรอความสำเร็จความคืบหน้ามันต้องรอยังบ่ยังบ่มาให้เห็นในสัปดาห์นี้เนาะ โอเคกับประมาณนี้เรื่องงานเรื่องเงินชาวราศีตุลเนาะ เอ่อต่อไปความรัก ความรักคนโสดอันนี้หยิบไพ่ไว้ให้แล้วเนาะจะบ่เสียเวลา ความรักคนโสด โอเค หยิบมาเจ็ดใบ เอ่อความรักคนโสด เก้าดาบขึ้นมาเลยเก้าดาบแปดดาบอืม เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างเครียดเด้พี่น้องสัปดาห์ค่อนข้างเครียด คิดหลาย ราชินีพระจันทร์เก้าถ้วย เอ่อหนึ่งไม้เท้า แล้วก็หกไม้เท้าเนาะ The Hermit ไพ่ฤาษี เก้าดาบแปดดาบนี้คิดหลายแล้วก็เอ่อเป็นการรู้สึกว่าบ่มีทางออกเด้พี่น้อง เอ่อมองดูเลยนี่เรียกได้ว่า สำหรับคนโสดนี่ จะเรียกว่าเป็นเป็นความโสดแบบกึ่งๆอันนี้อาจจะบ่ได้ครอบคลุมทุกคนนะพี่น้องบางคนชาวราศีตุลบางคน รู้สึกว่าเอ่อ แอบชอบใครคนหนึ่งอยู่หรือบ่แม่นแค่แอบชอบแอบคุยนำพี่น้องแอบคุยราชินีพระจันทร์กับเก้าถ้วยขึ้นมานำกันนี่บอกได้เลยว่าเอ่ออีกฝ่ายหนึ่ง อาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว เขาคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยแล้วก็คุยกับเราด้วยแล้วเฮาก็ฮู้นำว่าเขาคุยกับคนอื่นนำแล้วก็เอ่อบางคนอาจจะบ่แม่นแค่คุยกับคนอื่นเอ่อคนที่เฮาคุยนำอะนะ คนคนนั้นอาจจะมีแฟนแล้วนำแล้วเฮาก็รู้ แต่เฮาบ่รู้จะเฮ็ดจั่งใดบางที่บางบางที่ต้องต้องเข้าใจว่าบางที่เฮาคุยไปแล้วเนาะคุยไปแล้วแล้วมารู้ทีหลังว่าเขามีแฟนแล้วจั่งซั้น แต่ว่าเอ่อขอใช้คำว่ามันชอบไปแล้วเนาะ ชอบไปแล้วก็ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดประมาณนี้ อันนี้กรณีหนึ่งเนาะอีกกรณีหนึ่งคือ ไปแอบชอบเขา แอบชอบเขาแล้วก็ยังบ่ได้แสดงออกหยังอันนี้ก็เป็นไปได้คือกัน <coughs> ก็คืออาจจะยังบ่ได้คุยกันแค่เฮาแอบชอบแต่ว่าแสดงออกบ่ได้แสดงออกบ่ได้เพราะหยังเฮารู้ว่าเขามีแฟนแล้ว เฮาก็เลยบ่แสดงออกอันนี้เป็นไปได้คือกันเออบางคนเริ่มคุยแล้วบางคนยังบ่เริ่มคุย แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นบ่ว่าสาเหตุหนึ่งหรือสาเหตุที่สองเออบ่บ่ บ่ว่าเหตุการณ์หนึ่งหรือเหตุการณ์สองไม่ว่าคุยหรือไม่คุย แปดดาบกับเก้าดาบบ่งบอกว่าเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะออกจากสถานการณ์นี้จั่งใด คล้ายๆกับว่าถ้าคนที่แอบชอบเขาเนาะแสดงออกก็บ่ได้เฮารู้ว่าเขามีแฟนแล้วอืมก็ได้ก็ได้จมอยู่กับความทุกข์เจ้าของเพราะว่าความรู้สึกชอบนะมันค่อนข้างเยอะพี่น้องบ่ซั้นบ่แปดดาบเก้าดาบคิดหลายกินบ่ได้นอนบ่หลับ บางคนที่ได้เริ่มคุยกันแล้วอาจจะมีคุยกันบ่รู้แล้วว่าเขาฮู้บ่ว่าเฮาฮักเขาหรือจั่งใดแต่ว่าความทุกข์ของเฮาน่ะมันมีเฮาคิดหลาย และบาดนี้หนึ่งไม้กับหกไม้ขึ้นมานี่อาจจะเอ่อต้องบอกว่าจริงๆแล้วเร็วๆนี่เฮาก็อาจจะอยาก อยาก เริ่มต้น ใหม่อยู่ เริ่มต้นใหม่เอ่อมองว่าหนึ่งไม้เท้านี่มันเป็นการแสดงออกได้ไพ่ไม้เท้าพี่น้องสำหรับบางคนที่แอบชอบอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ่อ เสียงเป็นเสียงกันจังซั่นนะอาจจะมีไอเดียมีความคิดในใจว่าอยากแสดงออก อยากแสดงออกให้เขาฮู้ว่าเฮาชอบเขาเพื่อที่ว่าบางที่หกไม้เท้านี่มันความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาต่อไปได้อืม สำหรับคนที่ยังบ่กล้าแสดงออกนะเออลักษณะนี้พี่น้อง ก็คือว่าเอ่อจริงๆก็ยังบ่ได้มั่นใจคักปานใดดอกอ่ายังยังแอบๆอยู่แต่ว่าก็มีแผนการมีแพลนว่าอาจจะแสดงออกอาจจะบอกเขาเพื่อที่ว่าอีหยังจะเกิดก็ให้มันเกิดถ้ามันจะพัฒนาต่อกันไปได้ก็ให้พัฒนาต่อถ้าพัฒนาต่อบ่ได้ก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าอึดอัดแฮงจักสิเฮ็ดจั่งใด เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะคิดจั่งซี้นะ เอ่อไพ่ฤาษีขึ้นมานี่ ต้องต้องเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้ เอ่อขอแนะนำว่า ให้ทบทวนความรู้สึกเจ้าของถามใจเจ้าของให้แน่ๆว่าสิเอาจั่งใดถ้าสมมุติว่าเฮาถามใจเจ้าของแล้วเฮารู้ว่า อิหยังจะเกิดก็บ่ก็ให้มันเกิดถ้าตราบใดถ้าเฮาบ่เปิดเผยออกไปเฮาก็บ่สบายใจอือเพราะว่าไอ้สิ่งบางที่บางคนอาจจะคิดว่าสิ่งที่เฮาคิดว่าเขามีคนอื่นเขาอาจจะบ่มีก็ได้เออเขาคุยกับคนอื่นเขาอาจจะแค่คุยยังบ่ได้โอเคเป็นแฟนข้อมูลเฮาอาจจะยังบ่ชัดเจนเพียงพอเพราะฉะนั้นเฮาอาจจะขอ ขอแสดงออกไปก่อนจังซั่นนะอิหยังสิเกิดก็ค่อยเกิดประมาณนั้นก็เป็นไปได้คือกันเพียงแต่ว่าไพ่ฤาษีนี่บ่งบอกว่าเฮาต้องเฮาต้องมั่นใจในความรู้สึกของเจ้าของก่อนว่า เฮาคิดจั่งใด หรือมองอีกแง่นึงพี่น้องไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกว่าเอ่อ เฮาต้องมีมีการปล่อยวางแหน่ <laughs> บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะบ่ได้อย่างใจเฮาแต่ก็คือว่าหลักการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะพี่น้องอ่ะไพ่แนะนำแนะนำสิบไม้เท้าเด็กถือเหรียญแล้วก็ The World อันนี้ไพ่แนะนำนะพี่น้องสิบไม้เท้าต้องบอกว่าจริงๆสถานการณ์อาจจะอยู่นิ่งๆอีกพักใหญ่ๆล่ะพี่น้องอยู่นิ่งๆอีกพักใหญ่เด็กถือเหรียญเฮาอาจจะได้รอซะก่อนเอ่อมันมันบ่ไปไสมาไสดอกสิบไม้ต้องว่าจังซี่บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหรือเฮาเฮาสิตัดสินใจจั่งใดก็ตามแต่สิบไม้เท้าขึ้นมามันจะบ่เป็นไปตามที่เฮาคิดดอกมันจะยังบ่อีบ่ยังบ่มีหยังคืบหน้าเฮายังต้องเมื่อยเฮายังต้องแบกความรู้สึกนี้อยู่แต่บาดนี้เด็กถือเหรียญนี่เฮาน่าจะรอไปก่อนเด้พี่น้องเบิ่งไป <coughs> ขอโทษจ้ะเบิ่งไปอีกซะก่อนว่าเอ่อเบิ่งทั้งทั้งความรู้สึกเฮาเบิ่งทั้งเขาน่ะล่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อไปเด็กถือเหรียญเป็นไพ่ของการรอคอยต้องใช้ความอดทนจักหน่อย The World ถือเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ดีในลักษณะที่ว่าปัญหามันใกล้จะจบลงแล้วล่ะรออีกจักหน่อยพี่น้องปัญหาจะจบลงแล้วจบจั่งใดบ่มีผู้ใดฮู้เพียงแต่ว่า The World นี่ต้องบอกว่าจบปัญหาแล้วเอ่อมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่จริงๆต้องบอกว่าคลี่คลายไปในทางที่ดีน่ะนะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่ว่าจะดีจังใดบ่มีผู้ใดฮู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตนะพี่น้องเพียงแต่ว่าเฮาก็มีความหวังไว้ว่าเฮารอคอยไปอีกจักหน่อยเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะคลี่คลายเนาะอืมถือว่าโอเคนะพี่น้องให้กำลังใจกันเนาะสำหรับคนโสดว่าบ่ต้องรีบร้อนเพียงแต่ว่าเฮาต้องมาจัดการกับความรู้สึกเฮานี่ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าเพราะเก้าดาบแปดดาบนี่ถือว่าเป็นปัญหาเฮาไปยึดติดเฮาเอาตัวเฮาไปยึดติดไว้กับความทุกข์หรือความรู้สึกนั้นมากเกินไปเพราะฉะนั้นถามใจตัวเองให้แน่แล้วก็พยายามมองโลกเอ่อในแง่ที่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขแล้วก็ปล่อยวางปัญหาแน่นะปล่อยวางปัญหาอยู่กับความสงบอยู่กับตัวเองทบทวนความรู้สึกความต้องการที่แท้จริงแล้วก็ต้องใช้เวลารอคอยแน่เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปเองเนาะพี่น้องเอ้าให้กำลังใจกันสำหรับคนโสดคนมีแฟนมีคนคบคนคุยบัดนี้โอเคเอ่อของเฮาได้เก้าเอ้ยได้หกเหรียญสองดาบกับห้าดาบพี่น้อง <coughs> ส่วนไพ่ตัวเขาได้ The Magician Strength แล้วก็ห้าถ้วยเอ่ออาจจะสลับกันนะพี่น้องอันนี้กับเบิ่งเอาเอ่อแถวบนนะเอ่อมองว่าเป็นโตเฮานี่หกถ้วยกับสองดาบนี่เฮากำลังลังเลอยู่นะพี่น้องลังเลว่าเอ้ยหกบ่แม่นหกถ้วยหกเหรียญ เฮากำลังลังเลอยู่ว่าสิ่งที่เฮาทุ่มเทเพื่อความสัมพันธ์นี่เฮาทุ่มเทให้เขาสำหรับบางคนบ่ได้ทุ่มเทแค่ความรัก บางคนทุ่มเทเรื่องเงินเรื่องทองนำพี่น้องทุ่มเทเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรักความเอาใจใส่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ใจไปทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาแต่ว่าเฮารู้สึกว่าเอ๊ะเฮาคิด มันคุ้มค่าอยู่บ่แล้วเฮาได้กลับมา สมเหตุสมผลหรือบ่เออเขาฮักเฮามากส่ำที่เฮาฮักเขาบ่เขาดูแลเฮาส่ำที่เฮาดูแลเขาหรือบ่ประมาณนี้เฮากำลังลังเลใจอยู่ กำลังเอ่อบ่มั่นใจว่าเอ๊ะจะไปต่อหรือจะเฮ็ดจั่งใดดี หาดาบขึ้นมานี่บ่งบอกว่าจริงๆเฮาค่อนข้างเป็นคนที่เชื่อมั่นในเจ้าของค่อนข้างสูงพี่น้อง เชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็เอ่อจริงๆแล้วเป็นคนที่เลือกเลือกเยอะนำ เอ่อเลือกเยอะแล้วก็เอ่อเขาฮ้องว่าหยังล่ะทิฐิก็สูง บ่ได้มักไผง่ายๆพี่น้องเรื่องศักดิ์ศรีก็มาเหนือกว่าผู้อื่นเพราะคิดว่าเฮาเฮาคิดว่าเฮาก็เป็นผู้หนึ่งที่โอเคอยู่จั่งซั้นนะ เอ่อก็ค่อนข้าง มีอีโก้จัดว่าเถาะไปอีกฝ่ายหนึ่งบาดนี้อีกฝ่ายหนึ่ง The Magician กับ Strength ขึ้นมานี่ต้องบอกว่าเขาเองก็คือกันเด้พี่น้อง <coughs> อาจจะเป็นคนที่ออกแนวเจ้าชู้กะล่อนแหน่จักหน่อยอยู่ดอก The Magician แต่ว่าโตเพิ่นเองเพิ่นก็ถ้าฮักไผก็ฮักอีหลี Strength คือกันฮักไผก็ฮักอีหลีแต่ว่าเอ่อไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นก็ เอ่อเลือกเลือกหลายคือกันเด้สเปคเพิ่นก็ค่อนข้างสูงคือกันสเปคสูงแล้วก็รักคนยากแต่ถ้าเพิ่นรักแล้วเพิ่นจะโอเคเพิ่นจะบ่ เพิ่นจะบ่หนีไปไสรักแล้วรักเลยประมาณนั้นนะถ้าบ่ถิ่มเพิ่นเพิ่นก็บ่ถิ่มเฮาประมาณนั้นแต่ขึ้นกับว่าเพิ่นฮักเฮาหรือยังอืมเพิ่นฮักเฮาหรือยังเพราะว่าสเปคเพิ่นก็ค่อนข้างสูงรักคนยากคือกัน แล้วก็ลงเอยกับผู้ใดยากนำ The Magician คือกันแต่ว่าถ้ารักแล้วรักอีหลีแต่ลงเอยค่อนข้างยากเพราะว่าคิดหลาย คิดหลาย เอ่อเขาเรียกว่าหยังล่ะ เอ่อ บ่ค่อยแสดงออกนำอืม แล้วก็มีใส่ความคิดกับเรื่องความรักค่อนข้างเยอะ <coughs> หาถ้วยหาถ้วยมองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเพิ่นยังมีความ เอ่อบ่รู้นะหาถ้วยมันเป็นเรื่องเล่าของของคล้ายๆกับว่าบางที่เพิ่นอาจจะนึกถึงอดีตอยู่หรือว่าอาจจะคิดเปรียบเทียบหรือบ่เปรียบเทียบความรักครั้งนี้กับเปรียบเทียบความรักของเก่าเก่าของเพิ่นอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่บ่มีประโยชน์ถ้าสมมุติว่าฝ่ายนี้เป็นเฮานะที่บ่แม่นเขานะถือว่าเป็นเรื่องที่บ่มีประโยชน์เลย เบิ่งความสัมพันธ์ดู สามใบ ความสัมพันธ์สามใบ อืม ได้ราชาเหรียญพี่น้องได้ราชาเหรียญได้ราชาถ้วย กับเจ็ดดาบ เอ่อ บางคนเนาะบางคนอาจคุยกับราศีสิงห์นะพี่น้องบางคนกรกฎพิจิกมีนมีผู้คุยกับธาตุดินเอ่อพฤษภกันมังกรนำ เอ่อต้องบอกว่า ราชาถ้วยนี่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดื้อ อาจจะเป็นฝ่ายบนก็ได้ดื้อแล้วก็เอ่อเพิ่นค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดของเจ้าของแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพิ่นฮักแล้วเพิ่นฮักอีหลีนะพี่น้องเพิ่นฮักแล้วเพิ่นฮักอีหลีในขณะที่อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นราชาถ้วยอืม ลักษณะนะอาจจะบ่แม่นว่าหมายถึงว่ามีคนสองคนอาจจะบ่แม่นลักษณะนั้นก็ได้อาจจะเป็นโตของชาวราศีตุตุลเองกับแฟนนั่นล่ะ อีกฝ่ายหนึ่งเอ่อราชาถ้วยต้องบอกว่าบางที่อารมณ์อาจจะบ่แน่นอนปานใด ราชาถ้วยเนี่ยเป็นคนที่บางที่สมมุติว่าเอ่อคบกันกับผู้ใดอยู่ผู้หนึ่งแต่ว่ามักจะเอาเรื่องราวเก่าๆกลับมาคิดอาจจะเป็นผู้ที่เพิ่นนี่ล่ะอาจจะเป็นผู้แถวนี้นะพี่น้อง หาถ้วยเพิ่นมักเอาเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านไปแล้วความเศร้า หรือความผิดหวังในอดีตกลับมาคิดกลับมาคิดแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่ามาเปรียบเทียบกันนะนะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าคือคำว่าบ่มีประโยชน์ เจ็ดดาบอาจจะเป็นความรู้สึกนี่ก็ได้เออเจ็ดดาบนี่มันมีผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้บอกความจริงนำกันหมดพี่น้องบ่ได้บอกความจริงว่าเอ่อ มีเรื่องปิดบังกันนะนะมีเรื่องปิดบังอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้เรื่องที่ว่าเอ่อเพิ่นยังมีความรู้สึกกับคนเอ่อกับเรื่องราวเก่าๆบ่อยากใช้คำว่ายังยังคิดถึงคนรักเก่านะเพราะบางคนอาจจะบ่ได้คิดถึงในแง่นั้นอาจจะแค่นึกเปรียบเทียบว่าเอ่อเอ้ยความรักครั้งนี้เป็นจังซี่ความรักครั้งเก่าเป็นจังซั่นอืมอันนี้ต้อง ถ้าสมมุติว่าเป็นฝ่ายเฮานี่ต้องขอแนะนำว่าเอ่อถ้าคนรักเก่าดีนั่นเฮาก็คือสิยังคบกันอยู่ดอกแสดงว่ามันต้องมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็เลยยังก็เลยเศร้าได้เลิกลากันบ่ต้องเอากลับมาคืนดอกมันยากซื่อๆนี่ล่ะราชาถ้วยบอกว่าความรู้สึกเพิ่นบ่ค่อยมั่นคงปานใดอะนะขณะที่ราชาเหรียญนั่นความรู้สึกมั่นคงเด้อืมเพียงแต่ข้อเสียเพิ่นก็คือมันมีความดื้อรั้นในนี้นำอยู่นะแต่ว่าเพิ่นก็ฮักไผฮักจริงนั่นล่ะแต่อันเจ็ดดาบขึ้นมาบ่รู้ว่าผู้ใดมีมีอิหยังปิดบังอิหยังบ่บ่มั่นใจคือกัน ไพ่ใบนี้บ่มั่นใจเจ็ดดาบเดี๋ยวเด้อพี่น้อง ขอดูเจ็ดดาบนี่ ราชินีใหม่ เมษสิงห์ธนู โกงล่ออืม จริงๆอาจจะบ่บ่มีหยังหลายดอกเจ็ดดาบเอ่อเป็นอาจจะเป็นความรู้สึกที่เอ่อ ต้องการ มันสับสนกันตัว ราชินีไม้นี่ต้องบอกว่าเป็นความต้องการที่ว่าเอ่ออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไป แต่ว่าไพ่กงล้อนี่คล้ายๆกับว่าเอ่อ มันหูว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปหน้าเป็นความบ่เขาฮ้องว่าหยังฮึ หวังว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ว่าก็จะบ่เข้ากับเจ็ดดาบปานใดดอกเพราะว่าบ่รู้ว่าแอบซ่อนอีหยังอยู่ แต่ว่ามองว่าบ่มีหยังหลายตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าหรือหยัง มองว่าบ่แม่นรักสามเศร้าเด้อพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ เพียงแต่ว่าเป็นความบ่แน่ใจบ่แน่นอนบ่แน่ใจอาจจะเป็นไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าคือเว้าวังหันนี่ โอเคเดี๋ยวแนวโน้มของความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ ราชินีดาบ อืม ไพ่ฤาษีกับสามกับสามเหรียญแนวโน้มความสัมพันธ์นี่ต้องบอกว่าเอ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องการความชัดเจนเด้พี่น้อง บ่รู้มันมีมันมีความบ่ชัดเจนอยู่เอ่อโกงล้อเนี่ยอาจจะเหมือนใครบางคนเนาะ อาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ความรู้สึกบ่นิ่งการแสดงออกก็บ่นิ่งคือจังว่าเอ่อเป็นจังใดจังหนึ่งอะนะนึกออกบ่พี่น้องแล้วก็บางคนอาจจะ โกงล้อนี่บางคนอาจจะวนไปหาความรักครั้งเก่าคือว่าล่ะ หมุนวนอาจจะเลือกเอาเรื่องของคนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องนำอันนี้ก็เป็นไปได้คือกันมันเป็นการย้อนกลับเนาะ โกงล้อมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ใครบางคนต้องการความชัดเจนพี่น้อง แล้วก็สามเหรียญเร็วๆนี้จะมีการคุยการเคลียร์กัน ว่าสิเอาจังใดกับความสัมพันธ์อืมจริงๆจากที่มองดูความสัมพันธ์มันก็บ่ได้มีหยังรุนแรงนะพี่น้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ก็บ่เท่าใดเพียงแต่ว่ามันมีบางคนที่บ่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งเก่าๆเท่านั้น เอ่อไพ่ฤาษีนี่ก็ต้องบอกว่า ต้อง ตัวชาวราศีตุลเองนะพี่น้องมองว่าต้องต้องทบทวนความรู้สึกของเจ้าของก่อนที่จะคุยความรู้สึกเฮาต้องชัดเจนยกก็เอ่อความรู้สึกเฮาต้องชัดเจนก่อนว่าเฮาจะเอาจังไดกับความสัมพันธ์ถ้าความรู้สึกเฮาชัดเจนแล้วเวลาเฮาไปคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งเฮาก็จะต้องได้ความชัดเจนเออถ้าสมมุติว่าเฮายังความรู้สึกเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเอาจังไดดีแล้วเฮาไปคุยกับเขาจังซั่นมันก็บ่มีประโยชน์อืม เพราะฉะนั้นให้ฟังเสียงหัวใจเจ้าของแล้วก็เอ่อค่อยไปคุยไปเคลียร์กันเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความชัดเจนทั้งเฮาทั้งเขาเนาะ โอเคแนวโน้ม ความสัมพันธ์จะเป็นไปทั้งจังใด ได้สามดาบได้สี่ไม้เท้ากับเก้าไม้เท้า เอ่อความสัมพันธ์เอ่อต้องบอกว่าอาจจะแก้ปัญหาได้ บ่บ่เร็วปานใดนะพี่น้องเพราะมันมีไพ่เก้าไม้เข้ามา แต่ว่ามันมีสี่ไม้เข้ามานำนี่ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยสี่ไม้เข้ามานี่บ่งบอกว่าจริงๆความรู้สึกของเฮากับเขาที่มีต่อกันนะถือว่ามีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็มีความมั่นคง เรียกได้ง่ายๆว่าก็ฮักกันอยู่หั่นล่ะ ฮักกันเขาฮักเฮาเฮาฮักเขา สามสามดาบนี่เป็นลักษณะคือจังว่าเอ่อ โต โตเฮาเอง อ๋ออันนี้เป็นคำแนะนำเนาะอันนี้เป็นแนวโน้มเอาเอาเว้าผิดพี่น้องเป็นคำแนะนำ เอ่อสามดาบนี่ต้องบอกว่าให้ระมัดระวัง คำเว้าคำจาพี่น้องระมัดระวังคำเว้าคำจาบางที่ไพ่ห้าดาบของเฮาอีกฝ่ายหนึ่งนี่บ่งบอกว่าบางที่เฮาเป็นคนเว้าอีหยังโผงผางพี่น้องไพ่ห้าดาบที่ขึ้นตอนแรกนะ แถวบนนะ เป็นคนโผงผางเว้าหยังบ่คิดเออเพราะฉะนั้นมันอาจจะกระเทือนจิตใจกันเฮ็ดให้เกิดความขัดแย้งเฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ ให้ระมัดระวังคำเว้านะต่างคนต่างรักกันอยู่พี่น้องแล้วก็เก้าไม้นี่บ่งบอกว่าเอ่อปัญหาอาจจะยังบ่คลี่คลายไวปานใดเฮาต้องได้ใช้ความอดทนต้องรอคอย ขอให้มองว่าต่างคนก็ต่างได้อดทนคือกันนั่นล่ะเขาก็อดทนเฮาก็อดทนเพื่อที่เฮาจะประคับประคองความสัมพันธ์เฮาให้มันไปต่อได้เนาะพี่น้อง อาจจะบ่เร็วปานใด ก็ขอให้เข้าใจว่าสี่ไม้ขึ้นมามันมันก็มีความรักระหว่างเฮาอยู่ สรุปว่าจั่งใด ต้องเซาคิดมากนะอาจจะยังมีเรื่องที่เฮาต้องคิดหลายอยู่ ก็คือบอกล่ะมันมีเก้าไม้ขึ้นมาเนาะเก้าดาบขึ้นมานี่ก็เอ้าพ้องกันนั่นล่ะแต่ว่าต้องทำใจนะอันนี้ บางสิ่งบางอย่างอันนี้ด้วยความอันนี้มันเป็นไพ่รายสัปดาห์นะพี่น้องมันต้องได้ใช้เวลาเรื่องความรักนะบ่ว่าอีหยังก็ตามแต่ อ่าบ่ต้องกังวลหลายโอกาสคืนดีกันมีสูงอยู่พี่น้องโอกาสคืนดีมีสูงก็คุยกันนะเอ่อ จำได้ มันมีไพ่หกหกเหรียญขึ้นมาที่เฮาคิดว่าเอ่อเฮาบ่มั่นใจว่าเอ่อ ที่เฮาให้เขาความรักที่เฮาให้เขาและเขาให้เฮาน่ะมันจะเท่าเทียมหรือบ่อันหกเหรียญนี่สองถ้วยขึ้นมาต้องคุยกันเนาะพี่น้องคุยกันแล้วเฮ็ดให้มันเท่าเทียมสองถ้วยบ่งบอกว่าสมดุลกันเฮาให้ความรักเขาร้อยเขาให้เฮาร้อยเฮาดูแลเขาร้อยเขาดูแลเฮาร้อยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เฮาต้องคุยกันแล้วก็บ่ต้องไปคิดหลายเอ่อโอกาสจะคืนดีกันมีสูง เจ็ดไม้โอเค เมื่อยแน่ <laughs> โอกาสคืนดีกันมีสูงแต่ว่าเมื่อย เมื่อยนี่ต้องบอกว่าเจ็ดดะเอ้ยเจ็ดไม้นี่เป็นไพ่ที่เมื่อยจริงอยู่แต่โอกาสสมหวังก็คือไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมาบ่ได้หมายความว่าจะคบกันต่อบ่ได้นะพี่น้อง สามารถคบกันต่อได้ไปจนบางคนก็แต่งการแต่งงานพุ่นละแต่ว่ามันจะบ่งบอกว่ากว่าสิสมหวังน่ะมันเมื่อยมันจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่เรื่อยบ่เรื่องนี้ก็เรื่องนั้นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเฮาต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเมื่อยแน่แต่ถ้าเฮาฮัก มันก็ต้องทน บ่มีอีหยังได้มาง่ายๆว่าจังซั่นเถาะไปเจ็ดไม้บ่ว่าเฮาสิคบกับคนนี้หรือเฮาคบกับคนใดเอ่อมันจะ ไพ่ใบนี้ก็จะบ่งบอกว่าบ่ว่าคบกับผู้ใดก็คือเฮาเมื่อยหมดนั่นล่ะเมื่อยแล้วก็ต้องได้ใช้เวลารอคอยเพราะฉะนั้นก็บ่ต้องคิดหลายเนาะเก้าดาบพี่น้องพยายามบ่ต้องไปคิดอีหยังในแง่ร้ายคิดในแง่ดีไว้พยายามปล่อยวางนี่ไพ่ฤาษีนี่พยายามปล่อยวางหลายสิ่งหลายอย่างแน่คิดแต่ในทางที่ดีแล้วก็คุยเคลียร์กันแล้วก็พยายามระมัดระวังการใส่คำเว้าเนาะสามดาบอย่าอย่าใส่คำที่มันรุนแรงค่อยๆคุยกัน โอกาสคืนดีกันก็สูงถึงสิเมื่อยแน่แล้วก็ใส่เวลาแน่ อ่ะโอเคสำหรับชาวราศีตุลเรื่องงานเรื่องเงินความรักกะเว้าผ่านไปแล้วเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปได้ด้วยดีมีความสุขหลายๆสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางกับพ่อเนาะอ่ะมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนมื้อหน้าเฮาค่อยกลับมาพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สวัสดีจ้า